เดินดินกินเที่ยว สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มฟักกันครับ ต้มฟักใส่กระดูกหมู นี่คือฟักครับ นี่ก็หอมผักชี เดี๋ยวเราจะตำรากผักชีพริกไทยกระเทียมนะครับท่านผู้ชม มีซุปก้อนพริกไทยครับ นี่ หมู กระดูกหมูเราตุ๋นไว้ กระดูกหมูเราตุ๋นไว้นะครับท่านผู้ชมตุ๋นไว้แล้ว
จะเป็นกระดูกเล้งนะครับท่านผู้ชม คือพวกบ้านเขาตุ๋นไว้ให้นะครับท่านผู้ชม
เป็นกระดูก ออกเชิงกระดูกเล้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ติดน้ำแล้วก็ต้ม ใหม่ ก็ใส่เครื่องปรุงใส่นั้นเลย ฟักเลยครับท่านผู้ชม นี่เล้ง เราล้างทำความสะอาดแล้วก็มาต้มแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ หั่นรากผักชีไว้ก่อนครับท่านผู้ชม เรารากผักชีไปตำ ต้ม ฟัก กระดูกเล้งหมู นี่ เราไปตำ ครับ ใส่พริกไทย กระเทียม รากผักชี เดี๋ยวตอนนี้เรามาตำสามเกลือกันก่อนครับท่านผู้ชม ได้เลยครับท่านผู้ชมสามเกลอ ตอนนี้เราตั้งไฟแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ตั้งไฟให้เดือด มันไม่ต้องลีลาครับท่านผู้ชมใส่สามเกลอไปเลย สามเกลือที่เราตำ สามเกลือเสร็จแล้วก็ซุปก้อนครับก็ใส่เข้าไป ซุปก้อน ปรุงไปเลยครับท่านผู้ชม ชูรส น้ำปลา ซอสปรุงรส ตัดน้ำตาลครับ เดือดแล้วครับท่านผู้ชม ใส่นี่เลย แหวน ฝาครอบครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่นี่เลยครับท่านผู้ชม หอมผักชีโรยเข้าไป ไม่ต้องใส่เขียงไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปตักใส่จาน ใส่ถ้วย นะครับท่านผู้ชมตักใส่ถ้วยเลย เล้งหอมหอม นี่ ต้มจืด ฟักเล้งใส่เล้ง หนึ่งเล้ง นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ต้มจืดฟัก ใส่เล้งหมู
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ